สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ ผมเล็ก LAK นะครับ วันนี้ก็ผมเนี่ยก็จะไปดูสมิง ที่เพื่อนแดงเนี่ยได้มามัดไว้นะก็ได้ยินข่าวมานะครับ เหมือนว่าเพื่อนเสือเนี่ยจะตัดเชือกมันออกไปนะทุกคน FC หลายท่านเนี่ยก็ทักมาหาผมบอกว่าให้ขึ้นมาดูหน่อยนะ ว่ามันเนี่ยอยู่อีกหรือเปล่านะทุกคน หรือว่ามันหนีไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองไปดูว่ามันจะหนีไปหรือเปล่าหรือว่ามันเนี่ยจะอยู่ที่เดิมนะทุกคน เพราะว่าเพื่อนเสือเนี่ยได้ตัดเชือกออกไปแล้ว แล้วก็เหมือนว่ามันเนี่ยจะตะครุบน้องน้ำมนต์ด้วยนะ โอเคทุกคนอันตรายมาก เดี๋ยวถ้ามันหนีไปเนี่ย ผมจะรีบไปบอกเพื่อนๆเลยนะทุกคน ผมเนี่ยเข้ามาตรงน้ำตกร้างนะทุกคน นี่นะตรงแหล่งน้ำเนี่ย มันอยู่ข้างล่างเนี่ยแหละทุกคน ก็ เชือกเนี่ยหลุดไปแล้วนะ เราเดินเราก็ต้องระวังเลยนะ มันจะอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะทุกคน ก็เพื่อนแดงกับน้องต้นมันเนี่ยไม่ว่างเลยนะ ผมก็เลย อาสาขึ้นมาดูให้ก่อนนะทุกคน ว่ามันหนีไปหรือยัง เฮ้ยทุกคน เหมือนในถ้ำไม่เจอเลยนะ ไม่เจอใครนะในถ้ำนะ ก็ผมเนี่ยได้เอาเสื้อขึ้นมาให้มันด้วยนะทุกคน ไม่เจอนะ หรือว่าจะหนีไปแล้ว หนีไปเนี่ยแย่เลยนะทุกคน ต้องให้เพื่อนแดงกับน้องต้นมันเนี่ย ไปไล่จับอีกครั้งนะเฮ้ย เจอเสื้อที่ผมเอามาให้ครับทุกคน เฮ้ยเชือกด้วย เฮ้ย นี่น่าเป็นรอยตัดนะ ที่ เสือเนี่ยได้ตัดนะทุกคน เสื้อตัวนี้นะผมก็ได้เอามาให้อีกรอบนะเมื่อวานนะครับทุกคน หายไปไหนอะ เหมือนว่าลอยลงไปจะไปทางข้างล่างเนี้ย นี่ก็เสื้อนี้นะทุกคน เฮ้ย แบบนี้ไปตามหาที่ไหนทุกคน เหรียญครุฑที่ผมวางไว้เนี่ย ก็เหมือนจะหายไปแล้วทุกคน มันน่าจะโยนทิ้งไปไกลเลยนะ ตอนนี้ผมงงมากเลยครับ จะเอายังไงต่อ เดี๋ยวลองลงไปดูข้างล่างนะทุกคน เดี๋ยวก็จะโทรไปหาเพื่อนแดงนะ ว่ามันหลุดออกไปแล้วนะทุกคน นี่เนื้อเสื้อตัวนี้ผมก็จะเก็บไปด้วยนะทุกคน เดี๋ยวค่อยขึ้นมานะ ก็เหมือนตรงนี้มันจะเป็นทางลงเนี่ย เนี่ยทุกคน แบบหญ้ามันล้มหมดเลยนะตรงเนี้ย มันน่าจะลงไปทางนี้นะ โหลงยากมาก เหมือนจะมีรอยอยู่ตรงนี้นะทุกคน เนี่ยร่องรอยนะ เหมือนว่ามันน่าจะมาพักกินน้ำตรงนี้นะทุกคน นี่ แต่ตอนนี้ผมงงมากว่ามันหายไปไหนนะ เฮ้ย เนี่ยทุกคนขวดนี้นะ ที่เราเนี่ยได้ทิ้งไว้มันนะ เป็นที่ไล่ยุงนะทุกคน แล้วมันก็อยู่ข้างบนนู้นนะที่เพื่อนแดงได้ขังไว้นะ มันน่าจะลงมาทางนี้แหละทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยขอสำรวจดูก่อนนะ อาจจะเจอมันนอนแอบอยู่ตรงไหนสักที่ก็ได้ เดี๋ยวถ้าเจอร่องรอยมากกว่านี้ แดงกับน้องต้นไม้เนี่ยจะได้ตามรอยถูกนะทุกคน เหมือนจะไม่มีใครลงมาฝั่งนี้นะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอขึ้นไปดูด้านบนอีกครั้งหนึ่ง ถ้ามันหลุดเนี่ยมันน่าจะหนีไปไกลแล้วนะทุกคน ไม่แน่ก็อาจจะหลบซ่อนตรงไหนสักที่แถวๆนี้นะ หรือว่าแอบในกอเนี่ย นี่เป็นน้ำตกนะทุกคน น้ำตกร้างนะ ตอนนี้แกะรอยไม่ถูกเลยนะทุกคน ไม่รู้ว่ามันไปฝั่งไหนนะ แต่ที่รู้นะครับว่ามันเนี่ยน่าจะเดินลงมาทางข้างล่างเนี่ยแหละครับ เพราะว่ามีร่องรอยการลงมาอยู่นะ แต่หลังจากที่มันมาถึงตรงเนี้ย ผมก็ไม่รู้ว่ามันไปทางไหนทุกคน ทางนี้ก็มีทางนะ ก็ผมเนี่ยได้ดูคลิปของเพื่อนเสือเนี่ย ก็มันเนี่ยเดินเนี่ยไม่มีแรงเดินเลยนะทุกคน มันน่าจะไปได้ไม่ไกลนะ เดี๋ยวรอให้เพื่อนแดงและน้องต้นมันเนี่ยว่างก่อนนะทุกคน ก็น่าจะมาจับมันอีกครั้งหนึ่ง หรือว่ามันออกไปหาอาหาร ดูครับตรงนี้นะเป็นทางเดินลงมาเลยนะทุกคน เหมือนว่ามีร่องรอยการเดินลงอยู่นะ เนี่ยเป็นหญ้าล้มลงมานะ โอ้โห ขึ้นยากมาก ไม่รู้ว่าหนีไปทางไหน หายากมาก ก็ไม่รู้เหมือนกันนะทำไมเสือเนี่ยถึงตัดเชือกนะทุกคน นี่นะ เดี๋ยวต้องรีบไปบอกพวกเพื่อนๆนะทุกคน น่าจะไม่ได้มาทางนี้นะ ผมก็ไม่กล้าตะโกนเรียกด้วยนะทุกคนเพราะว่ามันก็อันตรายนะเพราะว่ามันหลุดออกมาจากเชือกแล้วด้วย ตอนนี้ผมเดินเนี่ยผมงงหมดแล้วนะทุกคน เหนื่อยด้วย แล้วก็หาไม่เจอด้วย หรือว่ามัน บังตานะทุกคนแบบว่าพรางตัวนะ เพราะว่าถ้ามันหลุดวันนี้นะแล้วก็มันเดินทางวันนี้มันน่าจะไม่ไหวทุกคนเพราะว่าเพื่อนแดงเนี่ยได้จับขังมันหลายวันแล้วด้วย ก็หาไม่เจอนะ ไม่รู้ว่า เสือเนี่ยตัดเชือกกันเป็นยังไงทุกคน ดูร่องรอยก่อนนะ เดี๋ยวเดินทางกลับดีกว่า โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวเดินทางออกไปข้างนอกป่าก่อนดีกว่าแล้วก็ไปเรียกเพื่อนๆมานะ จะได้ช่วยกันจับมันอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ามันเนี่ยใกล้จะกลายเป็นคนแบบว่าปกติแล้วนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวเดินทางกลับก่อนดีกว่า ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบไปแจ้งเพื่อนๆนะทุกคนว่ามันเนี่ยได้หลุดออกไปแล้วนะ โอเคทุกคนเดี๋ยว เราเนี่ยจะรวมคนเนี่ยมา ตามหากันดูนะ เจอไม่เจอเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีนะทุกคน ไปครับผมก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ เจอกันคลิปวิดีโอหน้าดีกว่าทุกคน